สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปกินสเต็กกันนะคะ อยู่ที่ Hickory Donkey ค่ะ ตัวนี้ร้านดังเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะออกสไตล์วินเทจหน่อยนะคะ สวยดีค่ะ ดูเป็นร้านดูเก๋ไก๋ดีนะคะ ร้านนี้ นี่ค่ะ เราก็มาถึงหน้าร้านกันแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะคะ นี่คือแบบว่าร้านนี้ก็มีชื่อเสียงนะ ก็สเต็กเขาอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เรามาเข้าร้านกันเลยค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย อันนี้คือบรรยากาศที่เราเข้ามานะคะ นี่คือบรรยากาศในร้านค่ะ เขาก็จะมีของตกแต่งต่างๆนะคะ เป็นพวกจะเป็นส่วนมากจะเป็นของเก่านะคะ ร้านนี้ เขาจะเป็นแบบ มีส่วนมากจะเป็นของเก่า วินเทจหน่อยอะไรประมาณนี้ นี่ค่ะ ตกแต่งร้าน สวยดีนะคะ ร้านนี้ชอบค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ นี่เขาก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นทางเข้ามาก็จะเห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นสะสม นี่ค่ะ ชอบมากก็คือเมนูของเขาค่ะ เมนูของเขามีแบบตั้งอยู่เลยนะ พอเราสั่งเสร็จเขาก็จะเก็บกลับไปเลยนะคะ มีทั้งวางอยู่พื้น มีทั้งตั้งบนโต๊ะด้วย เราเลือกได้เลยค่ะว่าเราอยากกินอะไร นี่ค่ะ สิ่งแรกที่เราสั่งก็คือซุปข้าวโพดนะคะ อันนี้คือซุปข้าวโพดค่ะ ตามมาด้วยเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตนะคะ ชอบซอสมะเขือเทศเขาอร่อยค่ะอยู่นี่ แล้วก็นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ บรอกโคลีค่ะ ต้องแบบ คือต้องรอกลับมาทำที่บ้านค่ะ อร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ สลัดญี่ปุ่นจะใส่หัวไชเท้าด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะมาแล้วค่ะ สเต็กแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นของน้องอิงอิงค่ะ ของป๊าป๊าอันนี้ยังเป็นของน้องอิงอิงนะคะ เป็นสเต็กแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ อันนี้เป็นของป๊าป๊าเป็นสลัดนะคะ สลัดแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็สเต็กปลานะคะ ตัวนี้เป็นของแม่เองจ้า สเต็กเนื้อค่ะ ของเขาอร่อยนะ แบบ medium หน่อยอร่อยมาก นี่ค่ะ ซุปมิโซะค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ พอเรากินข้าวเสร็จเราต้องมาลองไอติมกันค่ะ ว่าร้านไหนจะอร่อยที่สุด เรามาลองกินกันเลย นี่ค่ะไอติมมาแล้วค่ะ ช็อกโกแลตบราวนี่นะคะ นี่ค่ะ คำแรกเรามาลองวิปปิ้งครีมกันก่อนนะคะ บราวนี่ตามมาเลย แต่ยอมรับนะร้านนี้ถามว่าให้กี่คะแนนของเขาอร่อยนะคะ สเต็กเขาอร่อย ถ้าใครมาญี่ปุ่นต้องมาลองนะคะ Hickory Donkey ค่ะ แล้วก็ ไอติมช็อกโกแลตเขานะไม่ขมนะ อร่อยมาก ไอติมช็อกโกแลตเขาใครมาต้องมาลองนะคะ นี่ค่ะ จบกันไปแล้วค่ะวันนี้สเต็กแสนอร่อยของเรา Hickory Donkey ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านดังเลยนะคะ ใครมาคือต้องลอง ต้องมาลองให้ได้อะไรประมาณนั้น ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันวิดีโอต่อไปค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ